อ่าคนสุดท้ายของจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
พิษณุโลกครับอ่า
น้องดรีมจากพิษณุโลกนะฮะเดี๋ยวทำคะแนนให้ได้สูงๆนะคะน้องดรีมก่อนอื่นเราไปคุยกับตัวแทนจากพิษณุโลกก่อนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขคุณทองม้วนพันธุรีสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ เมื่อกี้ฟังแล้วนะฝั่งศรีสะเกษร้องดีมากนะคิดว่าน้องดรีมของเราจะทำคะแนนได้เยอะไหมพี่
มั่นใจน้องดีมมากค่ะ
อ่าโอเค
แล้วครั้งนี้เราซ้อมเต็มที่ค่ะ
สอนเต็มที่นะพี่นะ
ค่ะ
โอเคหนังสือหนังหาไม่ต้องเรียนกันเลยนะพี่นะครับซ้อม
เรียนเลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนเลิกเรียนซ้อมตอนเลิกเรียนโอเคดีครับพี่ครับหนึ่งล้านพี่หนึ่งล้านพี่จะไปทำอะไรครับอันนี้
จะไปสมทบกองทุนสมเด็จพระนเรศวร
อืม
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นกองทุนการศึกษาสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกทั้งจังหวัดเลยค่ะ
เป็นทุนการศึกษาได้ทั้งจังหวัดเลย
ค่ะ
นะฮะเอาแบ่งกันไปทุนให้เด็กนะฮะอ่าอยู่ที่คนนี้ครับสาวน้อยคนนี้จากพิษณุโลกครับน้องดรีมครับเชิญ
ทุนให้เด็ก ฮะ
แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไทยเอ็นไว้โยกลมชอยบอกพัดพลิ้วลิ้วมา จักจันเรไร ริงร้องกองพนาจวนสิ้นแสงสุริยาประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์
โอ้โห เก้าร้อยหกสิบคะแนนครับ อ่าโอเควันนี้สู้เต็มที่นะ
เต็มที่ค่ะ
เมื่อกี้พี่เขาร้องเป็นไงคะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีโอ้แค่ใช้แค่ใช้แค่คำว่าก็ดีนะคะก็ดีค่ะ
อ่ะตัดไม้ข่มงา
ก็ดีค่ะก็ดีเตรียมเพลงอะไรมาร้องลูกวันนี้
เรารอเขาลืมค่ะของฝนธนสุนทรนะคะ
เราลอง ฝนธนสุนทรต้นฉบับมีไหมของใคร
ของพี่สุนารีราชสีมาค่ะ
สุนารีนะชอบเพลงนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อ
เคยฟังตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะก็เลยชอบค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ตอนนี้โตเยอะแล้วเนอะแล้ว โตเยอะแล้วก็ยังเด็กอยู่นะได้ฟังแต่เด็กๆอีกทีนะอ่ะพร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
อ่าเรารอเขาลืมนะครับของฝนธนสุนทรจากน้องดรีมพิษณุโลกครับเชิญ
สวัสดีค่ะ เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่มเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อเฝ้า คอยงอด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแล้งอยู่เปล่าเปลี่ยว ฟ้าไรดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางซีดเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แท้เที่ยวรอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักการจะหัก ใจห่างเขา ลืม ลืมระร้างเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลง รอ
อ่า แหม สาวน้อยของเราแหม
เอาละครับ
อ่ะมาพี่ต้นหอมว่าไงคะ
พี่เหมือนฟังเอ่อนักร้องมืออาชีพร้องเหมือนแบบเปิดแผ่นอ่าไม่รู้สึกว่ากำลังร้องประกวดอยู่เออเสียงกังวานแล้วก็จังหวะการร้องขึ้นลงแบบทุกอย่างมันเพลินไปหมดเลยค่ะความมั่นใจของเรา
อืม <laughs> เหรอ อืม อืม
มันทำให้เราเนี่ยแสดงออกมาหน้าเวทีได้ดีมากในการคุมเวที
เออเนี่ยดูมั่นใจใช่ไหมเออ
ใช่พี่รู้สึกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรสำหรับน้องดีมค่ะ
อืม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 
พี่แอดครับพี่แอด
ใช่ครับพี่
ครับน้องดรีม เห็นผลเลยว่าซ้อมมาดีซ้อมมากด้วยใช่ไหม
อ่าเหมือนนักมวยเหมือนนักมวย
เพราะ เออเหมือนเหมือนเล่นกีฬาซ้อมมาดีผลงานวันนี้ดีกว่ารอบที่ผ่านๆมาเสียงใสกังวานฟังสบายดูเหมือนร้องเพลงเป็นของง่ายไปเลย
อ๋อ ครับ อืม โอ้
เหมือนตักขนมเข้าปากอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ใช่ไหมดูง่ายมาก
เออ โอ้โอ้โอ้
นะครับวันนี้มีโอกาสครับมีโอกาสไปเบียดกระจ่าฝูงมีโอกาสทำคะแนนได้
อ่า เอาละครับมีโอกาสอีกแล้ว
เอาละครับดูซิว่าจะได้ขึ้นไปเบียดไหมขึ้นไปเบียดไหม
คุณตั๊กครับ ตัดสินยากมากค่ะวันนี้นะคะ
ฮะ
เพราะวันนี้ทำดีทั้งคู่เลยดรีมก็ทำได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ร้องด้วยความมาดมั่นมั่นใจนะคะ มีออร่าออกมาจากตัวน้องเลยนะคะ วันนี้ไม่ทำให้พี่ตั๊กผิดหวัง เพียงแต่ว่าเพลงนี้ถ้าเกิดถ้าจะให้มันซึ้งให้มันประทับใจตั๊กมีความรู้สึกว่าอยากให้มันช้ากว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดของแท้เลยมันจะช้าเพลงนี้มันจะ
อืมอืม
อ๋อเวอร์ชั่นสุนารีจะช้า
ช้ากว่านี้
กว่านี้
Yes sir ใช่ค่ะและอันนี้มันเร็วมันก็เลยแบบแหมอะไรจะซึ้งกับกับเพลงมันก็เลยแบบบั่นทอนตรงนั้นไปนิดนึง แต่ไม่เกี่ยวกับการร้องน้องเขานะ
อืม
วันนี้ดรีมทำได้ได้ถูกใจพี่ทุกอย่างเลย
ครับ
ยกเว้นทรงผมเนี่ยพี่ว่าหน้าม้าเนี่ยไม่เหมาะกับดรีมพี่ว่า
เขาไม่ได้หน้าม้า
เอา เมื่อกี้เขาเสย
เขาไม่ได้หน้าม้านี่เขาเสยนะ
ค่ะ
คราวหลังทำผมให้ให้พอใจพี่เขาสิมัน
ใช่
เดี๋ยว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 คนไหนไว้หน้าม้าคนไหนคนไหนใครใคร
มีผลกับคะแนน
เห็นเห็นผิด
เห็น
เล่นนี่ต้องให้ช่วยเหนื่อยนะเว้ย
แล้วไม่ได้สะดุ้งคนเดียว
แล้วพี่คิดดูสิ จะหันไปที่ก็มาเอา
เอาเจอตรงนู้นเนี่ย
สะดุดอีนี่อีกแล้วพี่มันก็อุ้ยตายละหันไปไหนก็เจอแต่หน้าม้า
พี่ไก่
น้องดีมนี่สิบห้าถือว่าเก่งมาก
และ
อืม
ตอนพี่สิบ
อาไก่เท่าไหร่คะ
ตอนพี่ห้าสิบเนี่ยนะฮะ โอ้ยยังไม่ถึง
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
ยังไม่ถึงตอนที่พี่สิบห้าเนี่ยพี่ว่าพี่เก่งแล้วนะพี่ว่าพี่เก่งแล้วตอน
ครับ อ๋อเหรอ ทำอะไรทำอะไร
<laughs>
พี่ทำอะไร
ใคร
ทำอะไรฮะ
พี่ทำอะไร
บอก
ตอนคุณไก่สิบห้านี่ไม่น่าเชื่อเดินสองขาได้ท่านผู้ชม
ซึ่งหัดเดิน
ครับเดินสองขาได้
ซึ่งหัดเดินสี่ขามานานเว้ยนะฮะสิบห้าจะบอกว่าอายุน้อยแต่บนเวทีนี่น้องถือว่าแบบเคี่ยวมากน้องไม่กลัวน้องมั่นใจอาจจะเกิดจากการซ้อมมาดีนะฮะแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เข้าปาก
ครับ อืม อืม
ถ้าคนเราเนี่ยนะฮะคิดว่าเรามั่นใจ
ค่ะ
นะครับ หินที่เรียกว่าหนักเรายังยกไหว
ยังไงคะ อ่า
โอ้
หินที่เรียกว่าหนักยังยกไหวขอเชิญพี่กิ๊กใกล้ๆด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าทำได้แม้หินที่คิดว่าหนักยังยกไหว
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้แม้ทรายเพียงกำมือเดียวก็ยังยกไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า ว้าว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 
อาหมวยอาเฮียอาตีอาแจ้
ไม่น่าเดินมาเลยใช่ไหมคะ
เลือกอ่อยใจบ่อย
ลือเสียลืออ่อยมวยลืออ่อยมวย
ถ้าคิดว่าทำได้หรือจะทำได้
อ่า
ลือเสียลือมวยมวยลือไอ้มวยมวย
ถ้าหรือคิดว่าหรือทำไม่ได้หรือจะไม่มีวันทำได้
ถูกต้อง ฝากเพียงเท่านี้
ค่ะ
เอ่อ
อ่าอะไรอ่ะ
น้องดรีม ทำให้พวกเราลำบาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ชม เอฟ เอ็ม กันไปเยอะ
ครับครับ
นะครับน้องดรีมก็ดันทำได้ดีมากซะอีก ก็ต้องขอชมก่อนว่าน้องดรีมร้องได้ดีขึ้นเหมือนที่พี่แอดบอกจริงๆ
อืม
วันนี้มาแบบโอ้โห
เออพัฒนาไปเยอะนะ
นั่งดูบอกเลยว่า ทางที่เรามาเนี่ยวิธีการพัฒนาตัวของเราเนี่ยนะครับมาถูกต้องแล้วร้องแบบนี้ต่อไป
อ่า เออ
ยิ่งร้องแบบนี้ยิ่งยิ่งบ่อยขึ้นมากขึ้นจะทำให้
ยิ่ง ทำนาน
น้ำหนักของการร้องความรู้สึกของการร้องยิ่งพัฒนาขึ้น
อืม
แล้วภายในเร็วๆวันนี้น้องดรีมจะกลายเป็นนักร้องสุดยอดอีกคนหนึ่งวันนี้ไม่มีอะไรให้ติครับ
อ่า โอเคครับไม่มีที่ติไม่มีที่ติ
ผมมีความรู้สึกว่ามันมีการเปิดเทปซ้ำสองคนโดยเฉพาะคุณชมพู
เออ เออเออ เออ
ก็คือตอนคอมเมนต์ เอฟ เอ็ม พูดประมาณนี้
ครับ
ตอนคอมเมนต์ Dream ก็พูดประมาณเหมือนเปิดเทปซ้ำเลยเพราะฉะนั้นคะแนนไม่มีทางรู้แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะออกยังไง
ประมาณนี้เออ เออเออ ครับ แต่ที่สำคัญคือวันนี้ไม่มีการแพ้ชนะ
ไม่แพ้ชนะ
แต่เธอจะขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองได้หรือไม่
อ่าทั้งสองจังหวัดมีโอกาสทั้งคู่เลย
อันนี้สำคัญ อ่าโอเคครับ
กลับมาติดตามครับใครจะขึ้นอันดับหนึ่งของตารางช่วงหน้าครับ
เหลือไม่กี่สัปดาห์นะครับรถยนต์นิสสันมาร์ชจะเป็นของใครกับโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรวมของรางวัลมากกว่าหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทห้ารางวัลทุกสิ้นเดือนแจกยามาฮ่าฟีโน่หนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันมาร์ชหนึ่งคันง่ายๆครับเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่บนกล่อง ยู เอช ที หรือถุงพาสเจอร์ไลซ์ของกะทิอร่อยดีและภาษาไทยขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสองคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์สำหรับสัปดาห์นี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเรามาแจกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ภาคไหนจะเป็นผู้โชคดีขอเรียนเชิญคุณศศิวรรณนวลศรีผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดในประเทศมาเป็นผู้มอบโชคครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ได้แก่คุณธนพรคำหล่อจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยินดีด้วยครับส่งเข้ามาเยอะนะครับแจกจริงทุกภาคทั่วไทยโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรอคุณอยู่